สิบนิ้วพนมน้อมเกตกราบก้มมานาสการสุมีท่าจารย์ประสงค์อีสานจากขานไข วิสุทธิสงฆ์เป็นอุเอกองค์ธรรมวินัยสืบศาสตร์พระไตรแห่งยุคสมัยเถราจารย์สงฆ์ผู้แตกฉานด้วยปัญญาญาณแจ้งสองสิกขาทั้งสองฉันทาธุราวิปัสสนา พมมาจารีถวายชีวิตพระศาสดา ปฏิปทาสองทางปัญญาวินัยนิกร สุดแสนอ่อนตอนย่ำเพิ่นเทศสอนแสดงธรรมกล่าวด้วยถ้อยคำนำอมฤตสุนจิตใจ โชติปัญโยมหาเทโรผู้เฮืองใส จันทารังแจ้งวิสุทธิแสงมณียำไพ ส่องดาวแดนใดสว่างไปไกลถึงวินพรม อันอัคยมบรมธรรมานุสาสนีทั้งแปดหมื่นสี่แจ้งแบบคดีทั้งโลกธรรมพระสังฆเจ้านำชนผู้เข้ามาน้อมนำชักจูงเข้าใส่ธรรม ด้วยอภิสัมปัญญา